สวัสดีครับเพื่อนๆ เอาบรรยากาศกรุงเทพมาให้ดูครับ นี่ นู่นที่มองเห็นไกลๆนั่นก็ถนน พญาไทครับแล้วแยกมานี่ครับ นี่แยกมานี่ก็ถนนศรีอยุธยาครับพี่น้องเนาะ แล้วตรงไปนู่นก็ ไปห้างมาบุญครองครับเพื่อนๆเนาะ นี่ให้ดูครับ อันนี้ก็เป็นสะพานลอยแล้วนะครับ ถ้าเป็นสมัยอดีตก็ ไม่มีครับเนาะก็มีอยู่ ที่เดียวเองเพื่อนๆเนาะถนนเหล็กนะครับ ถนนเป็นเหล็กก็จะเป็น โน่นครับสายสีลมนู่นพี่น้องเนาะ ไทยเบลเยียมครับสะพานไทยเบลเยียมเนาะ อันนี้ก็จะมาดูที่ อันนี้ตึกใบหยกครับ นี่ก็อยู่ซอย ศรีอยุธยา 12 ครับพี่น้องเนาะ จะตรงไปนู่นเลยนะครับจะตรงไปนู่นเลยก็ เป็นถนนราชปรารภนะครับ เนาะประมาณนั้นนะครับนี่ ประตูน้ำครับประตูน้ำเนาะ มาอยู่กันย่านประตูน้ำ โน้นก็จะมีสะพานลอยข้ามครับพี่น้องเนาะก็จะเดิน ไปดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่วันนี้เป็นวันหยุดครับ เนาะเป็นวันหยุดก็ รถลาก็จะไม่มากไม่มายครับ นิดๆหน่อยๆครับพี่น้องเนาะ รถ10 ล้อรถบรรทุกใหญ่ก็ วิ่งได้ครับวิ่งได้วิ่งได้ เสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์วิ่งได้ทั้งวัน เนาะ นี่จะเบาบางมากเลยครับรถลาจะเบาบางมากนะ ใครจะมาเที่ยวกรุงเทพนะครับ ไหว้พระเนาะ ไหว้พระวัดสวยๆก็เยอะแยะมากมายเลยครับ วัดในกรุงเทพนี่สวยๆทั้งนั้นนะครับ พี่น้องเนาะก็จะมี อยู่ทั่วทั้งบริเวณนะครับ ก็ สถานที่ราชการกระทรวงอะไรพวกนี้นะครับ เยอะแยะครับแถวประตูน้ำนี่ก็จะเป็นที่ ช็อปครับพี่น้องเนาะ ก็ประเภทว่าจะมาซื้อของนี่ครับ ซื้อของไปขายหรือ อะไรอย่างนี้นะครับ เปิดร้านขาย ก็ใต้ถุนนู่นครับ ใต้ใบหยกหนึ่งนู่นนะครับ ก็ไปหาซื้อหาจับจ่ายไป ทำมาค้าขายก็ได้นะครับ อีกเอาบรรยากาศไปดูครับแถวนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องเนาะ ก็แค่ มีรถวิ่งไปวิ่งมานี่ครับ <laughs> โอ้ย จะมีต้นไม้นะ ต้นไม้ที่เทศบาลเขา ไม่ใช่เทศบาลเลยครับ เป็นเขตครับเป็นเขตเนาะ ก็เป็นเขต นี่ก็เป็นตึก สูงสูงเลยครับนี่ นี่บางคนบางท่านก็ไม่ได้ค่อยได้มานะครับกรุงเทพเนาะ นี่วันเสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่จะโล่งๆโปร่งๆงี้นะครับแต่ถ้าวันธรรมดาแล้วพี่น้องเอ้ย หายห่วงครับหายห่วงเนาะก็ใครก็รู้อยู่นะครับถ้าใครเคยมานะ ยิ่งช่วงโรงเรียนปิดนี่นะครับโรงเรียนปิดช่วงเย็นๆนี่นะพี่น้องโอ้โห หายห่วงครับเนาะ <laughs> รู้ๆกันอยู่นะครับ ถ้ารถไม่ติดก็วิ่งไม่ได้นะครับพี่น้อง <laughs> รถต้องติดครับพี่น้องเนาะ เป็นเมืองหลวงนะครับก็ ธรรมดาครับรถก็ต้องติด นะเพราะว่าผู้คน เข้ามาทำงานทำการในมหานครนี่เยอะแยะมากมายเลยครับก็จะมี ทุกสาขาอาชีพเลยครับพี่น้องเนาะจะมี โอ้บอกไม่ถูกครับ มากมายมากมายเนาะ มากมายมหาศาลเลยครับ นี่ให้ดูตึกใบหยกใกล้ๆครับที่พี่น้องเนาะ นี่ครับ การสัญจร สะดวกสบายครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เอาบรรยากาศให้ดูกันเล่นๆนะเพลินๆเนาะ ถ้าย้อนกลับมาฝั่งนู้นครับมันมีทางยูเทิร์นได้นะครับย้อนกลับมาก็ ตรงไปขึ้นสะพานก็ไป ตรงไปขึ้นสะพานก็ไปพระราม6นะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ถ้าเลี้ยวขวาไปใต้สะพานนี้ก็จะไปอนุสาวรีย์ครับอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมินะครับตรงไปก็เขตราชเทวีนะพี่น้องเนาะ นี่ เอามาให้ดูกันครับเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อย เนาะเพื่อนๆเนาะ เดินไปเรื่อยๆครับนี่ โอ้ให้ดูนู่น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 ก็จะเป็นสะพานขึ้นข้ามไปเลย ขากลับผมก็กลับทางนี้แล้วครับพี่น้องเนาะนี่ ขากลับก็ตรงข้ามไปนู่น ไปรามอินทราไปศรีนครินทร์ครับขึ้นสะพานไปนู่นเลยพี่น้อง สบายสบายครับเดี๋ยวนี้ มีสะพานลอยข้ามหมดแล้วครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่นะ ติดครับพี่น้องเนาะ ต้องยอมรับกันครับเนาะ ติดจริงๆติดอีหลีอีหลอเขาว่าอย่างสั้นเด้อ นี่เห็นไหมครับ นี่ก็มีชายสี่บะหมี่เกี๊ยวกินด้วยนะครับนี่เห็นไหมพี่น้องเห็นป่ะ นี่ นี่เดี๋ยวผมอีกสักพักแล้วก็ จัดสักหน่อยนะครับพอเลยมานี่ก็จะเป็น เพจส้มตำ นี่ครับริมทางคลิป สปีดฟู้ดครับพี่น้องนี่เห็นไหมนี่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 ของกินอร่อยเลยนี่ นี่ครับในกรุงเทพเลยครับนี่ของกินอร่อยอร่อยครับพี่น้องนี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมีโต๊ะนั่งกินด้วยครับข้างใน นี่เอาบรรยากาศนู่นก็มีครับทางนู้นก็มีนะพี่น้องนะนี่ ของกินเยอะแยะมากมายเลยครับนู่นน่ะเห็นไหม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  โอ้โห เห็นไหม นี่เป็นวันหยุดนะครับนี่เป็นวัน ที่16ครับ16มีนาเนาะ นี่ เป็นวันเสาร์ครับวันเสาร์เนาะ นี่ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเอากรุงเทพมหานครมาฝากกันครับ